โอเคครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สี่ และผู้ปกครองทุกคนก็ขอต้อนรับกลับสู่วิชาภาษาอังกฤษเนาะ ในคาบที่แล้วใครที่เข้ามานะครับ เราก็จะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับร่างกาย หรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า my body เนาะในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับผมก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายต่างๆ เริ่มตั้งแต่ nose ear mouth neck hair eye hand arm finger leg เท้านี่มันโชว์ไม่ดีเนาะ foot เท้า แล้วก็นิ้วเท้าเนี่ยเขาเรียกว่า toe นะครับผมอ่ะ นักเรียนคนที่ทำมาแล้วก็จะสามารถจำได้เนาะเพราะว่าเราจะมีคำศัพท์คำอ่านนี้อยู่ข้างหลังนะครับผมใครยังจำไม่ได้ไปฝึกมานะครับ มันจะมีตั้งแต่ครูจะทำอีกทีให้ดูเร็วๆนะครับผม nose ear mouth neck hair eye hand arm finger leg เท้าเท้า foot นิ้วเท้า toe อ่าและในคาบที่แล้วที่เราทำกันเพิ่มขึ้น ก็คือการ อ่าแต่งประโยคใช่ไหมที่บอกว่าฉันมีหรือฉันไม่มีอะไร เช่นคำว่า I have แล้วก็ลักษณะ ลักษณะคืออะไรในคาบแล้วเรามีคำว่า big ใหญ่ small เล็ก short สั้นหรือเตี้ย long ยาว fat อ้วน thin ผอมอ่าประมาณนี้นะครับ ผมนี่คือคำว่าลักษณะต่างๆ สูงต่ำดำขาว สูง tall cat อ่า black ดำ white ขาวอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งนักเรียนสามารถหาได้นะครับ จากด้านหลังของหนังสือเนาะแล้วก็เรามาบอกร่างกาย คนไทยเราเนี่ยจะแต่งว่าฉันมี ผมดำใช่ไหมเราเอาคำว่าลักษณะไปไว้ข้างหลัง แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเอาลักษณะเนี่ยมาไว้ข้างหน้าแทน มันจะแปลถ้าเป็นไทยก็คือฉันมีดำผม ฉันมี ใหญ่ตาเนี่ย มันก็จะเป็น I have big eye ฉันมีใหญ่ตา แต่เวลาแปลคนไทยเราก็เป็นฉันมีตาที่มันใหญ่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่มีเราก็ใช้คำว่า I do not นะครับผม เพิ่มคำว่า do not เข้าไปคือคำนี้ ในตรงนี้ผู้ปกครองและนักเรียนหลายคนนะครับ เห็นผมใส่ในคำนั้นคือผมใส่ slash อย่างนี้ แล้วก็ใส่คำว่า don't นะ เมื่อมันมีเครื่องหมายอย่างนี้ ให้ผู้ปกครองจำไว้เลยว่าให้เลือกคำใดคำหนึ่ง ไม่ใช่ใส่มาทั้งสองคำเนาะให้เลือกว่าจะใช้คำว่า do not หรือให้เลือกว่าจะใช้คำว่า don't อ่าเลือกมาหนึ่งคำ โดยตัวอย่างก็อย่างเงี้ย อย่างเช่นคำว่า I have big eye ฉันมีใหญ่ตา ก็คือแปลว่าฉันมีตาที่มันใหญ่ ตรงข้ามกับฉันไม่มีตาที่มันใหญ่ก็คือฉัน I do not เห็นไหมใส่คำว่า do not เลือกแค่ do not ไม่ใช่ slash แล้วก็เลือกมาสองคำเอามาหนึ่งอย่าง I do not have small eye ฉันไม่มีเล็กตาก็คือตาที่มันเล็ก หรือถ้าอยากเขียนให้สั้นๆ do not เขียนเป็นคำว่า don't I don't have small eye อย่างนี้เป็นต้น อ่า โอเค ในคาบนี้เราจะมีเขียนเรียนเพิ่มขึ้นอีกนิดๆหน่อยๆ ถ้าตรงนี้ครับจำได้ตรงนี้ที่ผมแปลไปจะเห็นว่า I คือฉันใช่ไหม have ก็จะมีความหมายแปลว่ามี H A V E เนี่ย have เนี่ยแปลว่ามี นักเรียนบางคนก็จะรู้อยู่แล้วพวกที่ตั้งใจเรียนนะครับผมก็จะรู้ว่ามี จะรู้ว่าใช้แตกต่างกันยังไง ซึ่ง have เนี่ยเราจะใช้กับภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำที่ขึ้นต้นด้วยใช้ต่อจากประธานที่เป็นคำว่า I you we they เท่านั้น I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขาคำพวกนี้เวลาใช้คำว่ามีเนี่ยจะใช้คำว่า have นะครับ have หรือถ้าเป็นชื่อคนก็เป็นชื่อคนหลายคนขึ้นไปเช่นอะไรดีว่าสุพัฒน์อ่าครูสุพัฒน์ and พิสิทธิ์ have big eye อ่าครูสุพัฒน์และครูพิสิทธิ์มีตาที่มันใหญ่ แต่ในภาษาอังกฤษถ้านักเรียนจำได้มันจะมีคำที่ใช้เรียกแทนตัวคนอยู่เจ็ดคำ I you we they และอีกสามคำ he she it ไอ้ he she it เนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่า have เนี่ยแต่เราจะใช้คำว่า has สอเสือ has อ่ามีเสียงด้วย he she it และชื่อคนที่มีหนึ่งคน ไม่ใช่ have จะใช้คำว่า has แทน เช่น he เห็นไหม has ไม่ใช่ have ละ he has big eye she has small nose it has long arm และถ้ามีคนเดียวไม่มีคุณพิสิทธิ์คุณสุพัฒน์ละเป็น black อ่ะเรียก black has short hair เอออย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่เข้าใจให้ทำยังไง ไปเปิดอ่านหน้าที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เนี่ยจะมีการบอกนะครับผมเหมือนกับที่ครูสรุปมาให้นะครับ อ่านให้เข้าใจเนาะคำว่าไม่เหมือนกันอ่าลืมลืมในหนังสือมันไม่ได้เขียนบอกเออในหนังสือเขียนบอกกันข้างบนเนี่ยถ้า I U V D เนี่ยใช้คำว่า do not หรือ don't แต่ข้างล่างเนี่ยถ้าไม่เขาจะไม่ใช้คำว่า do not หรือ don't เนี่ยตรงเนี้ยคำเนี้ยไม่ใช้ do not เนี่ยก็ไม่ใช้นะจะใช้คำว่า Does not D O E S จาก do เปลี่ยนเป็นคำว่า does not หรือถ้าเขียนสั้นๆ ฝรั่งคือคำว่า doesn't doesn't มันจะซึนเอาใหม่เนาะทีละคำนะครับ does not และ doesn't ก็อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่าง he has big eye ก็เป็น he does not have <laughs> เออมันจะงงตรงนี้หน่อย พอมันมาอยู่ข้างหลัง มันจะกลับไปใช้คำว่า have งงนะ งง งง big eye งงไหมอ่า เอาละคราวนี้งงหัวกันอีกใหญ่คือ อ่า ปกติ he she it เนี่ย อย่างที่ครูบอกเนาะ มันจะใช้คำว่าไม่ใช้คำว่า have ใช่ไหม ใช้คำว่า has แต่แต่ถ้ามันเป็นประโยคปฏิเสธ บอกว่าไม่เนี่ย does not เนี่ย มันกลับมาใช้คำว่า have อีกที เออ งง งงไหมงง มาดูนี้ he has เห็นไหม she has เนี่ยไม่ได้ใช้ have it has black has อ่า แต่พอมีคำว่า does not พอมีคำว่า not อยู่ข้างหลัง มันกลับมาใช้คำว่า have แทน อันนี้นะครับนักเรียนอาจจะงงนะครับ กลับไปดูกลับไปทบทวนอีกทีนะ ตรงนี้จะค่อนข้างงงอยู่ในหน้า สามสิบเอ็ด ถ้าฟังครูไม่เข้าใจอ่านเองให้เข้าใจในหน้า สามสิบเอ็ด เราอ่านหน้า สามสิบเอ็ด ไปทำไม เพื่อที่ว่าเราเปิดหนังสือกลับไปหลังจากหน้า สามสิบเอ็ด เรากลับไปดูในหน้า ยี่สิบเก้า ในคาบที่แล้วคาบที่แล้วเราใช้คำว่า I you we they ใช่ไหมในการแต่งประโยค I have he has แล้ว หน้า สามสิบเก้า งานชิ้นที่หนึ่งงานชิ้นที่หนึ่งของคาบนี้ มีรูปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด รูป แต่งประโยคมา สิบเอ็ด ประโยคนะครับผมตั้งแต่เออลืมบอกตั้งแต่คาบนี้ไปเก็บคะแนนแล้วนะครับ เก็บคะแนนแล้วใครไม่ส่งงานใครส่งงานมาไม่เรียบร้อยหรืออะไรเนี่ยคะแนนท่านจะไม่มีหรือท่านจะอาจจะถูกหักคะแนนเนาะเพราะงั้นตั้งแต่งานชิ้นนี้ กรุณาทำงานให้เรียบร้อย ภาษาอังกฤษเราย้ำเสมอ ห้ามเขียนติดกันเนาะให้เขียนห่างๆกันนะครับผม อ่างานชิ้นที่หนึ่งหน้ายี่สิบเก้าทำอะไร เห็นไหมมีชื่อคน มีชื่อคน มีชื่อสัตว์ มีแต่ละตัวมีเพียงแค่หนึ่งอัน เพราะฉะนั้นในหน้านี้เราจะฝึกใช้คำว่า has นะฟังให้ดี has ไม่ใช่ have has has คือตัวไหน คือไอตัว h a s ตัวนี้ h a ภาษาไทย h a s has ที่แปลว่ามีเหมือนกัน แต่เราจะใช้มีกับสิ่งที่มีเพียงแค่คนเดียวหรือชื่อคนตามที่เราอธิบายไป ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งครูทำให้เลยมีคำว่า Judy ข้างบนเป็นชื่อใช่ไหมมี Judy Judy อ่าเราก็ขึ้นมา Judy มีคำว่ามีเราใช้ have อย่างนี้ถูกไหมผิด บอกแล้วต้องใช้คำว่า has เขากำหนดให้อะไร มี hand hand คืออะไร มือ big big คืออะไร ใหญ่ เราจะใส่มา Judy has hand big อย่างนี้ถูกไหม ผิด เพราะอะไร เราบอกไปแล้วว่าภาษาฝรั่งเขาเอาคำที่บอกลักษณะมาไว้ข้างนะก็ต้องเป็น Judy has big hand อย่างนี้เป็นต้น คราวนี้มันจะยากตรงบรรทัดที่สอง ถ้าจูดี้มีมือที่ใหญ่ ตรงข้ามกับคำว่าใหญ่ คือคำว่า small ใช่ไหม small ก็คือเล็ก นักเรียนก็เขียนมา Judy ไม่มีอ่าคำว่าไม่ ไม่เนี่ยเห็นไหมเราจะใช้คำว่าอะไร ไม่ใช่ do not เราจะใช้เป็น does not หรือบางคนจะใช้คำว่า Judy doesn't เขียนตัวย่ออย่างนี้ก็ไม่ผิด แล้วข้างหลังใส่ has ถูกไหมเพราะข้างบนใส่ has นี้เป็นคำตอบที่ผิด เพราะเราบอกแล้วถ้ามันอยู่หลัง not ต้องเป็นคำว่า have ตรงข้ามกับ big ก็คือ small และก็ hand อย่างนี้เป็นต้น เขียนเสร็จมีจุดอ่า doesn't have have small อย่างนี้เป็นต้น มีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ ก็เขียนในสมุดมานะครับ แล้วถ่ายรูปมา นี่คืองานที่หนึ่งนะงานที่หนึ่งฝึกเขียน ฝึกเขียน ฝึกเขียนตรงนี้ ต่อไปงานที่สองงานที่สองโอ้ อันนี้ง่ายๆ เปิดไปดูในหน้าที่สามสิบสี่งานที่หนึ่งเขียนตรงนี้ งานที่สองหน้าสามสิบสี่ สามสิบสี่ทำอะไรสามสิบสี่เขาบอกว่าวาดภาพส่วนต่างๆของร่างกายเราเองใช่ไหมและเขียนบรรยายส่วนต่างๆในร่างกายของนักเรียน โดยใช้คำศัพท์ว่า big ใหญ่ small เล็ก short long อ่า ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนมัน เราเอาแค่แบบว่า ฉันมีอะไรบ้าง ทั้งหมดดี เช่น ฉันมีตาที่โต นักเรียนก็จะเขียนว่าไง I have big eye อย่างนี้เป็นต้น มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก บรรทัดก็คือ หกคำ หก ประโยค วาดรูปมาในสัญลักษณ์ในร่างกายตัวเอง แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษข้างล่าง จากนั้นแต่งประโยคมา หก ประโยค ง่ายๆ เบเบงานชิ้นที่สามสุดท้าย เฮ้ย ไม่ใช่สิ ขอโทษครับครูลืมเอาหน้า สามสิบสาม ลงให้ดู ในหน้า สามสิบสาม อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะเอ่อหน้า สามสิบสาม อยู่ตรงนี้ ในหน้า สามสิบสาม เนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีตัวคำอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ นักเรียนก็ว่าเช่น Anna and Susie are อะไรเงี้ย คือให้นักเรียนลองฝึกไปอ่านข้างบน ตรงนี้จะยาก ตรงนี้จะยาก แต่ถ้านักเรียนดูดีๆคำพวกนี้จะไม่ยากเลย เขาก็บอกว่าเป็นคนอย่างไร เป็นพี่สาวน้องสาว มีรูปร่างยังไง นักเรียนลองอ่านดู โดยใช้คำศัพท์ที่เราเรียนกัน แล้ว เติมคำในช่องว่างนี้ เติมคำในช่องว่างนี้ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากใครทำได้นั่นหมายความว่าเธอเข้าใจแล้วเธอความจำดีมากเริ่มการแปลได้ในหน้าสามสิบสามใครทำได้นี่สุดยอดสุดยอด อ่ะพอจบหน้าสามสิบสามไปแล้วนะครับเราจะมาทำหน้าที่ สามสิบสี่เนาะสามสิบสี่เราบอกไปแล้วแล้วก็สามสิบห้า สามสิบห้านี้ง่ายๆเหมือนกัน อันนี้ไม่รู้ว่าปสามปีที่แล้วได้ทำหรือเปล่าแต่ปสองได้ทำเนาะก็คือวาดภาพสัตว์ประหลาดตามจินตนาการแล้วระบายสีให้สวยงาม สัตว์ประหลาดคืออะไรนักเรียนวาดมาเลยสัตว์ประหลาดก็คือสิ่งที่ไม่ใช่เหมือนมนุษย์ทั่วไปใช่ไหมอาจจะมีตาหนึ่งตามีเขามีแขนสี่แขนมีขาหกขาแปดขาอะไรก็ว่าไปนะครับผมทีนี้ให้นักเรียนวาดรูปสัตว์ประหลาดของตัวเองตรงเนี้ยแล้วก็เขียนมาคราวนี้ที่ยากคือ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ฝึกพูดด้วย ในการบรรยายสัตว์ประหลาดของตัวเอง นักเรียนวาดสัตว์ประหลาดเสร็จแล้วนักเรียนแต่งประโยคมา ห้าประโยคเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่นักเรียนวาด สมมุติครูแบ็กวาดสัตว์ประหลาดที่มีตาอยู่หนึ่งตา ใช่ไหมมีตาอยู่หนึ่งตา สีแดงอ่ะมีตาหนึ่งตาสีแดง ครูแบ็กก็อาจจะบรรยายว่าฉันเป็น monster ใช้คำว่าฉันเลยกัน I have ตาสีแดงสีแดงคือคำว่าอะไร red อ่า ตาก็คือ eye ก็เลยแบบ I have red eye นะ I do not have black eye อ่ามีคำตรงข้ามหรือว่าคำที่มันไม่เกี่ยวกัน นะครับหนึ่งประโยคอ่า I have four arm ฉันมี four four อะไรสี่ฉันมีแขนสี่แขน I do not have two arm ฉันไม่ได้มีแขนสองแขน อย่างนี้เป็นต้นอยากให้ฝึกพูดขึ้นมานะครับผมบรรยายสักห้าส่วนเกี่ยวกับร่างกายสัตว์ประหลาดของตัวเองนั่นหมายความว่าฝึกพูด สิบประโยคนั่นเอง เนาะใครทำไม่ได้ บอกว่าโอ้สิบประโยคมันยากมากเลยครู อ่ะเลือกมาแค่สามอันก่อน หกประโยคแต่ตรงนี้เราจะพูดตรงๆว่าตรงนี้เราจะเก็บคะแนนเนาะการพูด ใครเลือกมาสามประโยคคะแนนก็จะน้อยลงกว่าคนที่พูดห้าประโยคหรือสิบบรรทัดนั่นแหละ นะเอาใหม่งงไหมงงไหมงงขออีกทีหนึ่ง ในหน้าสามสิบห้า ให้นักเรียนวาดสัตว์ประหลาดออกแบบสัตว์ประหลาดของตัวเองมาเลยจะเป็นยังไงก็ได้จากนั้นให้นักเรียนแต่งประโยคเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตรงนี้ ขึ้นมาทั้งหมด เลือกชิ้นส่วนในร่างกายมาห้าอย่างนะครับผมและแต่งประโยคบอกว่ามีอะไร และสิ่งที่ตรงข้ามกับมันคืออะไรเช่นฉันมีตาที่ใหญ่ฉันไม่มีตาที่เล็กอ่าอย่างนี้นับเป็นหนึ่งข้อโอเคเนาะทั้งหมดห้าข้อนะครับผมแล้วอัดคลิปวิดีโอมาเล่าเหมือนกับว่ามาอ่านให้ฟัง เนาะเหมือนที่เราเคยทำกันในห้องเรียนเนี่ยแหละนะอ่านให้ฟังนะครับผมพูดฝึกพูดฝึกอะไร ตรงนี้เก็บคะแนน นักเรียนคนไหนบอกว่าโอ้ห้าคำก็คือสิบประโยคมันยากเกินไปครูทำจำไม่ได้หรอก เอาเหลือแค่สามประโยค เอ้ยสามข้อก็คือหกประโยคพอนะครับ แต่คะแนนก็จะได้ไปเท่าคนที่พูดสิบเอ้ยห้าข้อสิบประโยค โอเค ทบทวนนะครับผม วันนี้เนาะเราก็พูดการเรื่องการใช้ I have นะครับ แล้วเพิ่มคำว่า has has she he she it อะไรตรงนี้ขึ้นไปนะครับผม เพื่อที่จะมาฝึกแต่งประโยคในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ถ้านักเรียนคนไหนมีเวลาลองฝึกพูดด้วยจากคำว่า have เปลี่ยนเป็น has เพราะอันนี้ใบ้ให้อนาคตครูจะเอามาสอบเหมือนกันนะครับ have has ตรงนี้ทำหน้า ยี่สิบเก้า เสร็จปุ๊บไปทำหน้า สามสิบสามอ่าสามสิบสาม อ่านข้างบนเพื่อเอาประโยคมาใส่ข้างล่าง อันนี้ยากหน่อย สามสิบสี่ ง่ายวาดภาพส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็เขียนบรรยาย เช่น อะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า และ สามสิบห้า วาดรูปสัตว์ประหลาด และเขียนบรรยายทั้งหมด สิบ บรรทัดนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง จากนั้นเอามาอ่านให้ครูฟังโดยการอัดคลิป ทั้งหมดจะเป็นการเก็บคะแนน ส่วนอันเหลือๆที่เหลืออันอื่นนะครับ ตั้งแต่หน้าในสมุดเนาะในหน้า ยี่สิบเก้า ในสมุดแล้วก็ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ที่ทำในแบบฝึกหัดถ่ายรูปและส่งในอัลบั้มมา โอเคนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรเนาะกลับไปดูคลิปใหม่หรือทิ้งคำถามไว้ใต้ตรงนี้นะครับผมในไลน์เดี๋ยวจะกลับมาตอบสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอึ๊บ